เมืองทองทีวีของเราวันนี้มีโอกาสเจอน้องตองกวินทร์ธรรมสัจจานันท์นะครับ ก่อนที่ช่วงเวลาประมาณสักสามนาฬิกานะฮะ น้องตองกวินและขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกมนะครับ ก็จะเดินทางไปประเทศจีนเพื่อลงทำการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องตามปฏิทินของ FIFA Day นะฮะ ซึ่งทีมชาติไทยของเราก็จะไปเจอกับทีมชาติจีนชุดใหญ่ที่ประเทศจีนครับ ซึ่งระหว่างที่น้องตองกวินกำลังเก็บกระเป๋าเดินทางอยู่นั้น เมืองทองทีวีของเราก็เลยขอดึงตัวมาสัมภาษณ์ ความรู้สึกหลังจากที่เดินทางกลับมาจากประเทศเกาหลีใต้สักหน่อยครับ
ครับพรุ่งนี้เหมือนโปรแกรมออกมาว่า ตีสาม ตีสามต้องไปจีนเพื่อไปอุ่นเครื่องครับผมวันที่สิบ
ครับ เหนื่อยไหมครับ
ก็นิดนึงครับจากการเดินทางจากเกาหลีมาเพราะว่า
อืม
เพราะว่าตอนที่กลับจาก เกาหลีเนี่ยก็คือตีสี่ต้องตื่นแล้วแล้วก็
อืม
มาขึ้นเครื่องตอนเก้าโมงเช้าก็
อืม
ค่อนข้างเพลียนิดนึงสำหรับการเดินทางนะครับ
ครับ ย้อนกลับไปถามทัวร์นาเมนต์เอเชียนเกมนะครับ
ครับ
อ่า บทบาทกัปตันทีมครับ ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรตัวเองบ้างไหม
ครับ
คือต้องดุขึ้นไหม หรือว่าต้องเฮี้ยบเพิ่มมากขึ้นไหม
คือเหมือนก็มีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นครับผมแล้วก็
อ๋อ
คือ คือเหมือนในสนามก็ต้องก็ต้องคอยคอยดูเพื่อนร่วมทีม มากขึ้นคอย
อ๋อ
ถ้ามีโอกาสถ้ามีจังหวะก็ต้องเข้าไปคุยกับกรรมการมากขึ้นอะไรประมาณนี้เพื่อเพื่อคุยแทนลูกทีม
ครับก็จะเห็นว่า
ครับผม
เริ่มดุขึ้นนะ
ครับก็ก็ก็มีบ้างนิดหน่อยเพราะว่าคือเหมือนก็ต้องก็ต้องคอยกระตุ้นให้มากขึ้นด้วยเพราะในเมื่อก็ได้รับมอบหมายหน้าที่นี้แล้วก็ก็พยายามจะทำให้เต็มที่ครับผม
<laughs> ครับ แล้ววินาทีแรกครับที่ได้มีโอกาสเชิญธงชาติไทยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ
ตรงนี้ยังไม่มีใครได้ถามเลย
โอ้คือตอนแรกที่รู้รู้รู้ว่าได้ได้ถือเนี่ยก็รู้สึกดีใจแล้วแล้วก็ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเพราะว่าเหมือน เหมือนมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ที่ใครสักคนหนึ่งจะได้ทำง่ายๆแล้วก็เหมือนผมก็ไม่คิดว่าผมจะมีโอกาสได้ได้รับหน้าที่ตรงนี้ด้วยก็
อืม
เหมือนผมก็เป็นนักกีฬาตัวเล็กๆคนหนึ่งก็ก็ไม่คิดว่า ในชีวิตครั้งหนึ่งจะได้มีโอกาส รับใช้ชาติในการถือธงเอเชียนเกมครับผมแล้วก็ คือเหมือนเหมือนเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตอีกอีกอย่างหนึ่งครับผม
ครับผมก็ดีใจด้วยนะครับตรงนี้ผลงานของทีมชาติไทยครับ
ครับ ครับ
ผ่านมาถึงขนาดนี้ได้เป็นเพราะอะไรครับตอง
คือผมว่า ทุกทุก ทุกทุกคนที่ที่มีส่วนร่วมอะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเหมือนทีมงานสตาฟโค้ชพี่โก้เองหรือว่า
อ๋อ อ๋อ
คุณเกษมจริววัฒน์วงศ์นะครับแล้วก็
อืม
ทีมงานเจ้าหน้าที่ทีมทุกคนรวมถึงรวมถึงผู้อยู่เบื้องหลังแล้วก็ นักกีฬาทุกคนที่ที่ทุ่มเทฝึกซ้อมกันมาอย่างหนักแล้วก็ คือความมีระเบียบวินัยแล้วทุกคนช่วยกันเล่นหมดผมคิดว่า จุดนี้ทำให้ทำให้ทีมชาติไทยก้าวมาได้ถึงจุดนี้แล้วก็คือที่ขาดไม่ได้คือกำลังใจจากแฟนบอลครับผม
ครับ ไม่ใช่เรื่องยากใช่ไหมครับ ที่น้องๆรุ่นหลังๆจะเล่นได้คล้ายๆกับรุ่นของเรา
คือผมว่าที่ ที่ไปเอเชียนเกมครั้งนี้
อืม
ทีมชาติไทยไม่ได้เล่นอะไรยากเลย คือผมว่าเล่นบอล
อืม
แบบเบสิกพื้นฐานมากกว่าอาศัย อาศัยเล่นเล่นแบบง่ายๆแล้วก็อาศัยความเข้าใจซึ่งกันและกันมากกว่าผมคิดว่า ไม่มีใครฝากความหวังไว้ที่ใครผมคิดว่าทุกคนคือคือตัวแปรสำคัญคือตัวจักรสำคัญที่ทำให้ทีมเดิน
อืม
เดินไปในทิศทางที่ถูกต้องครับผม
ครับ พอใจฟอร์มของตัวเองไหมครับ
ก็ ส่วนหนึ่งก็พอใจในส่วนหนึ่งครับผมแต่ว่า
อืม
คือด้วย ด้วยที่ผมตั้งเป้าหมายตอนที่เข้ารอบสี่ทีมแล้วเนี่ยคือตอนที่เข้ารอบสี่ทีมแล้วก็ดีใจครับผมแต่ว่า
อืม
คือ คือพอมันได้มีโอกาสที่จะเข้าชิง
อืม
หรือแม้กระทั่งได้ชิงที่สามเนี่ย คือถึงตอนนั้นมันก็หวังว่าจะได้เหรียญกลับมา
อืม
ซึ่งผมเองก็รู้สึกผิดหวังนิดนึงที่ที่ไม่สามารถนำเหรียญกลับมาฝากคนไทยได้ครับผม
ครับผม แต่ว่าก็ทำเต็มที่แล้ว
ก็พยายามทำเต็มที่แล้ว
ครับ เพราะว่าคอมเมนต์ของแฟนคลับชาวไทยไม่มีใครว่าชุดนี้เลย
ครับผม
นะฮะ แต่ยิ่งทำให้เป็นความกดดันเพิ่มมากขึ้น
ครับ
ในทัวร์นาเมนต์ซูซูกิ
ใช่ครับเพราะว่าคือเหมือนเหมือนแฟนบอลเขาก็ติดตากับรูปแบบการเล่นติดตากับ ระบบการเล่นที่ดีๆของเอเชียนเกมไปแล้วแล้วก็
อืม
คือ ผมคิดว่าก็ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้นักบอลต้องต้องเล่นให้ดีเท่ากับเอเชียนเกมหรือไม่ก็ เล่นให้ดีมากกว่าเดิมครับผมผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่ที่ทำให้นักบอลต้องปรับปรุงพัฒนาอยู่เรื่อยๆครับ
ครับ ฝากอะไรถึงแฟนบอล เอส ซี จี Muangthong United แล้วก็ทีมชาติไทยครับ ที่หลายๆคนมองว่าทีมชาติชุดนี้คือทำให้การเชียร์ฟุตบอลดูมีความหวังเพิ่มมากขึ้น และทำให้ภูมิใจที่เห็นนักฟุตบอล เล่นในสนาม
ครับก็ ก็อยากจะขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจไม่ว่าจะเป็นของแฟนบอล เอส ซี จี เมืองทองเองหรือว่าแฟนบอลชาวไทยทุกคนที่
ครับ
ที่ส่งไปให้พวกเราครับผมก็คือคือกำลังใจเหล่านั้นคือส่งผลถึงพวกเราแน่นอนทำให้พวกเราสู้ทำให้พวกเรา วิ่ง จนจนวินาทีสุดท้ายสู้จนวินาทีสุดท้ายครับผมก็ คือคือผมก็คือผมและเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะพยายามทำเต็มที่ คือคืออันดับหนึ่งเลยคือคือคิดถึงชาติอันดับหนึ่งเลย
ครับ
ทำเพื่อชาติอันดับหนึ่งแล้วก็ คืออย่างที่สองคือคิดถึงแฟนบอลชาวไทยทุกคนที่ที่คอยให้กำลังใจพวกเราก็ พวกเราทำเต็มที่เพื่อเพื่อชาติและแฟนบอลจริงๆคืออันดับสามค่อยมาคิดถึงตัวเองว่า ว่าผลงานตัวเองจะเป็นยังไงครับผม
ครับผม ก็ขอให้วันศุกร์นี้รวมไปถึงการเดินทางเดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เต็มที่กับการอุ่นเครื่อง
ครับ
ผลการแข่งขันคงไม่มีใครคาดหวังนะฮะเพราะว่าทุกคนก็คงจะเต็มที่
ครับ ใช่ครับเต็มที่แน่นอนครับผม
ครับผมโอเค แล้วเดี๋ยวพอเสร็จภารกิจรับใช้ชาติเราจะกลับมาสู่ เอส ซี จี Muangthong United ในอาทิตย์หน้ากัน
ใช่ครับก็แข่งวันอุ่นเครื่องวันที่สิบกับจีน
ครับ
ครับผมแล้วก็วันที่สิบเอ็ดได้ข่าวว่าเดินทางกลับมา
อืม
มีเวลา สิบสอง สิบสาม สิบสี่
ครับ
วัน แล้วก็ วันที่ สิบห้า เตะกับ Air Force ครับผม
โอเคครับ
ก็ยังไงฝากกองเชียร์ติดตามด้วยครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับตองครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวต้องไปเก็บกระเป๋าแล้วนะ
ใช่ครับ
ต้องเดินทางคืนนี้
ใช่ครับ
ครับ โหดมาก <laughs> โอเค
ขอบคุณครับ
ครับ ก็อวยพรให้ขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยนะครับ แล้วก็ขุนพลกิเลนผยองของเราทั้ง สามสี่ รายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกวิน ธรรมสัจจานันท์ สารัชอยู่เย็น สุริยาสิงห์มุ้ย แล้วก็แฝดสลาวุธกัลยาณบัณฑิตนะครับ ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดในการรับใช้ทีมชาติในทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องในวันที่ สิบ ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ